Fazzio Yamaha ไฟลูกเครื่องโชว์ วันนี้เราจะมารีเซ็ตลบโค้ด ตัวรีเซ็ตอยู่ใต้เบาะนะ อ่ะ แกะตัวนี้ขึ้น จะเจอปลั๊ก เสียบเช็คกล่อง ลบไฟโค้ดโชว์ของ Yamaha เลือก เลือกรุ่น Yamaha Yamaha เลือกรูปแบบ รุ่น แปด ซี โอ ตัว F เข้าตัวแรก ระบบเครื่องยนต์ เปิดกุญแจนะ เปิดแจ เออ อ่า เข้ามาแล้ว อ่า เข้าหน้ามาแล้ว อันนี้ อี ซี ยู อ๋อ อันนี้ ลบ ลบโค้ด หายยัง หายยัง อ่า เรียบร้อย หายแล้ว โอเค